ตอนนี้หลายคนกำลังรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนเส้นด้ายทางการเงิน รายรับที่เข้ามามันสวนทางกับชีวิตจริงไปหมด ข้างหน้าก็มีภาระหนักรออยู่ ข้างหลังก็เหมือนมีแรงกดดันตลอดเวลา นี่คือสถานการณ์ที่เราจะมาดูกันวันนี้ ทั้งเรื่องการเงินที่บีบคั้น ปัญหาหนี้สิน แล้วก็ทางออกที่เป็นไปได้
เป็นความรู้สึกที่หลายคนเจอเหมือนกันตอนนี้ รายได้ที่เคยมีมันน้อยลง แต่รายจ่ายกลับเท่าเดิม หรือบางทีก็เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป มันก็เลยสร้างแรงกดดันในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก
โดยเฉพาะเรื่องเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ที่เคยตั้งเป้ากันไว้ หก เดือนหรือ สิบสอง เดือน ตอนนี้ดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวมาก ผลสำรวจที่ออกมาก็ยืนยัน คนไทยเกือบครึ่งหนึ่ง มีเงินสำรองไม่พอใช้จ่ายถึง หนึ่ง เดือนด้วยซ้ำ มันแสดงให้เห็นความเปราะบางทางการเงินที่น่าเป็นห่วง
ที่น่าสนใจคือ ปัญหานี้ได้ไม่ได้กระทบแค่กลุ่มรายได้น้อยเท่านั้น กลุ่มที่มีรายได้ค่อนข้างสูง เดือนละ ห้าหมื่น หรือเกินแสนบาทขึ้นไป กลุ่มนี้ก็กำลังเจอกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเหมือนกัน ส่วนหนึ่งเพราะพยายามรักษาระดับการใช้ชีวิตแบบเดิมเอาไว้ทำให้การปรับลดรายจ่ายลง มันทำได้ยากกว่า
มีหลายเสียงเลยที่บอกว่าความรู้สึกตอนนี้มันหนักกว่าช่วงโควิดเสียอีก ตอนนั้นบางคนยังพอมีเงินเก็บเก่าอยู่บ้าง แต่ตอนนี้เงินออมพวกนั้นมันน้อยลงไปเยอะ หรือบางคนก็หมดไปแล้ว
ถูกต้องเลย ความรู้สึกเหมือนกับว่าปัญหาเก่ายังไม่ทันคลี่คลาย ปัญหาใหม่ก็เข้ามาซ้ำเติมอีก หลายคนเลยรู้สึกเหมือนหาทางออกไม่เจอ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน
พอพูดถึงปัญหาอีกเรื่องที่น่ากังวลก็คือหนี้ครัวเรือนของไทย ตัวเลขมันสูงมากมาตลอดอยู่แถวๆ แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี พอไปดูรายละเอียดข้างในจะเห็นว่าหนี้ส่วนบุคคลหรือ personal loan มีสัดส่วนค่อนข้างสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในโครงสร้างหนี้รวม เป็นแบบนี้เกือบทุกช่วงวัยเลย
โครงสร้างหนี้แบบนี้มันต่างจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย ที่นั่นหนี้ครัวเรือนก็สูงเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เป็นหนี้เพื่อการสร้างสินทรัพย์ เช่นหนี้ซื้อบ้าน แต่ของไทยเราสัดส่วนหนี้ส่วนบุคคลที่สูง มันสะท้อนการกู้ยืมเพื่อบริโภคมากกว่า กู้มาเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
มันอาจจะสะท้อนวัฒนธรรมการใช้จ่ายที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า ความคิดที่ว่าของมันต้องมีหรืออยากได้ก็ต้องซื้อเลย กลายเป็นเรื่องปกติ บางทีก็เป็นการซื้อของที่ไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐาน หรือใช้จ่ายกับเรื่องที่เกินความจำเป็น อย่างสินค้าตามกระแส เครื่องดื่มที่ไม่ใช่น้ำเปล่า พวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่เราอาจมองข้ามไปแต่รวมๆกันแล้วก็เยอะ
มีคนเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนว่า เรามักจะใช้เงินกู้มากกว่าเงินกู้ คือแทนที่จะใช้เงินออมของตัวเอง กลับไปพึ่งพาเงินกู้ ซึ่งแน่นอนว่ามันมาพร้อมภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายคืน
ประเด็นนี้น่าสนใจ เคยมีคนพูดถึงปรากฏการณ์ที่ชนชั้นกลางในหลายประเทศแถบนี้ หายไปส่วนหนึ่งหลังช่วงโควิด ในบริบทของไทยปัจจัยเรื่องหนี้สินก็เป็นส่วนสำคัญ มีกรณีศึกษาอย่างคนที่ซื้อเสื้อผ้าราคาแพง มีหลายตัวที่ป้ายยังไม่แกะเลย แต่ก็ยังซื้อตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ พฤติกรรมแบบนี้มันบอกอะไรบางอย่าง
แม่มักจะให้ความสำคัญกับการเก็บออม ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เน้นความจำเป็นเป็นหลัก
ขณะที่คนรุ่นปัจจุบันดูเหมือนจะมีแนวโน้มหามาใช้ไปมากขึ้น ให้ความสำคัญกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต
แต่ละยุคสมัยก็มีสภาพเศรษฐกิจสังคม แรงกดดันที่ต่างกันไป จะเอามาตรฐานยุคหนึ่งไปตัดสินอีกยุคก็คงไม่ได้ แต่ละรุ่นก็ต้องเจอกับความท้าทายของตัวเอง ต้องหาทางแก้โจทย์ของตัวเอง มันเป็นผลจากการตัดสินใจภายใต้เงื่อนไขของยุคนั้นๆ
จริงอย่างที่ว่า แต่ในขณะเดียวกัน ปัญหาของแต่ละคนมันก็ถูกกดดันจากภาพใหญ่ด้วย นอกจากพฤติกรรมส่วนตัวแล้ว โครงสร้างเศรษฐกิจไทยเองก็มีส่วน อย่างแรกคือ ความสามารถในการแข่งขันระดับโลก โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี เรายังตามหลังอยู่ ธุรกิจที่โตมากๆ มักจะเป็นรูปแบบเดิมๆ ไม่ใช่จากนวัตกรรมใหม่
ปัญหานี้มันก็ส่งผลต่อมาถึงประเด็นที่ สอง คืออำนาจตลาดมันไปกระจุกตัวอยู่กับรายใหญ่ไม่กี่เจ้า ทำให้ธุรกิจเล็กๆ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี มันโตยาก พอรายย่อยไม่แข็งแรง การสร้างงาน การลงทุนใหม่ๆ มันก็เกิดช้า
แล้วผลกระทบที่ตามมาก็คือ ความมั่งคั่งมันไม่กระจายตัว หรือที่พูดกันว่ารวยกระจุกจนกระจาย เงินส่วนใหญ่มันไปอยู่กับคนกลุ่มเล็กๆกำลังซื้อของคนส่วนใหญ่ในประเทศก็เลยอ่อนแอลง เงินมันไม่ค่อยหมุนในระบบเท่าที่ควร
ยังไม่นับเรื่องที่มาซ้ำเติมสถานการณ์ อย่างพวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆ ที่หลอกเอาเงิน ดูดเงินออกจากกระเป๋าคนไปเยอะมากทำให้กำลังซื้อที่น้อยอยู่แล้ว ยิ่งน้อยลงไปอีก
ปัญหาเชิงโครงสร้างพวกเนี้ยมันซับซ้อน แก้ไขไม่ง่ายเลย ต้องปรับเปลี่ยนกันครั้งใหญ่ระดับประเทศ ไม่ใช่ความผิดของใครคนใดคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแม้บางทีเราจะเห็นตลาดหุ้นดูดีขึ้น แต่พอหันมามองเศรษฐกิจจริง ๆ ชีวิตประจำวัน ภาคครัวเรือน ธุรกิจรายย่อย ก็ยังเจอกับความท้าทายหนักจากปัญหาโครงสร้างเหล่านี้
ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะยากไปหมด สิ่งที่ทุกคนพอจะทำได้ก็คือการปรับตัว แนวทางแรกที่พูดกันเสมอคือการลดรายจ่ายลง ต้องทำอย่างจริงจัง ต้องเด็ดขาด ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป สิบ บาท ยี่สิบ บาท ก็ต้องพยายามประหยัด ถ้าจำเป็นจริง ๆ อะไรที่เคยคิดว่าจำเป็นน้อยที่สุดก็อาจจะต้องตัด
สิ่งสำคัญคือต้องแยกแยะให้ชัดเจน อะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ เพื่อการดำรงชีวิต เพื่อการทำงาน อะไรคือความฟุ่มเฟือย เครื่องดื่มอื่น ๆ นอกจากน้ำเปล่า ของแบรนด์เนม ของที่ซื้อมาตามกระแส พวกนี้คือสิ่งที่ต้องพิจารณาตัดออกไป หรือชะลอการซื้อไปก่อน
มีเทคนิคง่ายๆ ที่อาจจะช่วยได้เวลาอยากได้ของออนไลน์ ลองตดใส่ตะกร้าทิ้งไว้ก่อน อย่าเพิ่งจ่ายเงิน รอสักวันสองวัน ให้เวลาตัวเองคิดดูอีกที ถ้ามันไม่จำเป็นจริง ๆ ความอยากได้มันจะลดลง หรือถ้ายังรู้สึกว่าจำเป็นอยู่ ค่อยตัดสินใจซื้อ วิธีนี้ช่วยลดการซื้อตามอารมณ์ได้
อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เลิกกังวลว่าคนอื่นจะมองเรายังไง ให้หันมาสนใจสถานะการเงินของตัวเองเป็นหลัก การใช้จ่ายเพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่น หรือเพื่อความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ควรลดลง เน้นไปที่การใช้จ่ายเพื่อความจำเป็นจริง ๆ ที่ถ้าไม่จ่ายมันจะกระทบชีวิตหรือกระทบงาน
แนวทางที่ สอง คือการจัดการหนี้สินที่มีอยู่ พยายามอย่าสร้างหนี้ใหม่ โดยเฉพาะหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ถ้ามีหนี้เดิมอยู่แล้ว ต้องจัดลำดับความสำคัญ เคลียร์หนี้ที่ดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน อย่างหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคล เพราะดอกเบี้ยมันเพิ่มเร็วมาก
การรวมหนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ลองดูว่าสามารถรวมหนี้ดอกเบี้ยสูงหลาย ๆ ก้อน ให้เป็นก้อนเดียว โดยใช้สินทรัพย์ค้ำประกัน เช่นบ้านหรือรถยนต์ เพื่อขอสินเชื่อใหม่ที่ดอกเบี้ยต่ำลงได้หรือไม่ หรืออีกวิธีคือ ลองเข้าไปคุยกับสถาบันการเงินเจ้าหนี้เดิม เพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้
การเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ก่อนที่เราจะผิดนัดชำระ หรือที่เรียกว่าปรับปรุงโครงสร้างหนี้หน้าหนึ่ง คือเข้าไปคุยกับธนาคารตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อปรับเงื่อนไขการผ่อนชำระให้เบาลงก่อนที่จะเสียประวัติ แม้ในทางปฏิบัติอาจจะไม่ง่าย แต่ก็ควรลองดู หรือมองหาทางเลือกในการรีไฟแนนซ์ไปสถาบันการเงินอื่น ที่อาจจะมีเงื่อนไขที่ดีกว่า อย่างกรณีที่เคยมีธนาคารออกผลิตภัณฑ์สินเชื่อรถแลกเงินที่ดอกเบี้ยจูงใจ ก็เป็นตัวอย่างว่าโอกาสมันก็พอมีอยู่
สิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปกับการลดรายจ่ายและจัดการหนี้ก็คือ การสร้างเกราะป้องกันทางการเงิน นั่นคือการเริ่มสร้างเงินสำรองฉุกเฉิน ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่มีหรือมีน้อยมากก็ตาม ขอให้เริ่มทำเริ่มเก็บ มีเพิ่มขึ้นย่อมดีกว่าไม่มีเลย ไม่ต้องตั้งเป้าสูงทันทีที่ หก เดือนหรือ สิบสอง เดือน เริ่มจากเป้าเล็กๆ ที่ทำได้จริงก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ
ขนาดของเงินสำรองที่เหมาะสม ก็ควรจะดูตามความมั่นคงของรายได้ด้วย กลุ่มข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่รายได้ค่อนข้างแน่นอน เป้าหมาย สาม เดือนก็น่าจะเพียงพอ พนักงานบริษัทเอกชน ควรตั้งเป้าไว้ที่ หก เดือน ส่วนกลุ่มฟรีแลนซ์หรือเจ้าของกิจการที่รายได้อาจจะไม่แน่นอน ควรมีสำรองไว้อย่างน้อย สิบสองถึงสิบแปด เดือน การมีเงินสำรองพอจะช่วยให้เราไม่ต้องไปยุ่งกับเงินลงทุนในจังหวะที่ไม่ดี
นอกจากเรื่องการตั้งรับแล้ว ก็ต้องมองไปข้างหน้าด้วย คือการหาทางเพิ่มรายได้ หรือทำให้เงินที่มีอยู่งอกเงยขึ้นมา การพัฒนาทักษะเดิม หรือ upskill และการเรียนรู้ทักษะใหม่ หรือ reskill เป็นเรื่องสำคัญมากในยุคนี้ ต้องทำให้ตัวเองมีทักษะที่ตลาดต้องการอยู่เสมอ
การพึ่งพารายได้ทางเดียวมันเสี่ยงเกินไป จากสถิติคนไทยจำนวนมากถึง เจ็ดส สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มีรายได้จากงานประจำแค่ทางเดียว ควรพยายามสร้างแหล่งรายได้ที่ สอง ที่ สาม เพิ่มเติม และในทุกวิกฤตมันก็มักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ต้องลองมองหาโอกาสในการลงทุน
แต่การลงทุนต้องมาพร้อมความรู้ความเข้าใจ ต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจ อย่าลงทุนตามคนอื่นหรือตามกระแส และไม่ควรเก็บเงินทั้งหมดไว้ในรูปเงินสดเฉยๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำอยู่ เพราะเงินสดมูลค่ามันจะลดลงเรื่อยๆ ตามเงินเฟ้อ ควรเรียนรู้วิธีกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นบ้าง
การลงทุนก็มีหลายรูปแบบ ทั้งในตลาดหุ้นไทยเองก็มีหุ้นพื้นฐานดีหลายตัวที่ราคาอาจจะน่าสนใจตอนนี้ หรือการกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในตลาดต่างประเทศที่อาจจะมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีกว่า
กอดงานประจำไว้ให้แน่น หาทางเพิ่มรายได้ให้มากกว่ารายจ่าย มีหนี้ต้องรีบเคลียร์ เงินเหลือต้องเก็บออมและลงทุน ต้องสร้างวินัยทางการเงินที่เข้มแข็งให้ตัวเอง รับผิดชอบต่อการตัดสินใจทางการเงินของตัวเอง และมุ่งมั่นอยู่กับเป้าหมายที่สำคัญจริง
พยายามพัฒนาตัวเองให้มีความรู้เท่าทันสถานการณ์ต่างๆ อย่าปล่อยให้เวลาและพลังงานหมดไปกับเรื่องราวที่ไม่สร้างสรรค์ หรือดราม่าต่างๆ ในโลกออนไลน์ เวลาเป็นสิ่งมีค่า ควรใช้ไปกับการพัฒนาตัวเองและสร้างความมั่นคงให้ชีวิต
การมีรู้ทางการเงิน การมีวินัย คือพุ่มคุ้มกันที่ดีที่สุด ที่จะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ มันอาจจะต้องใช้ความอดทน ใช้เวลา แต่นี่คือหนทางสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืน ก่อนจะจบ อยากฝากข้อคิดไว้นิดหนึ่งว่า ในยุคที่อะไรๆก็ไม่แน่นอนแบบนี้ บางทีเราอาจจะต้องนิยามคำว่าความมั่งคั่งใหม่ ให้มันกว้างกว่าแค่เรื่องตัวเงิน อาจจะรวมถึงความมั่นคงทางใจ ทักษะที่ปรับตัวได้ หรือสุขภาพที่ดีด้วย สิ่งเหล่านี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
ตุกการเติบโตคือการปลดล็อกความคิด มา Grow Rich ไปด้วยกัน